เอาล่ะเมื่อสักครู่นี้เราได้ขยับขากันไกลได้วอร์มกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมในโลกโซเชียลเรื่องราวน่ารักน่ารักขำๆกันไปเดี๋ยวจะพาไปจัดเต็มกันเลยกับในช่วงของตลอดข่าว
ดีค่ะ
ขำ
ขำๆ
ถึงเวลาพาคุณผู้ชมไปอมยิ้มกันให้เหงือกแห้งกับคลิปขำๆในโลกโซเชียลวันนี้เรารวบรวมความฮามาสร้างสีสันให้กับคุณผู้ชมกันแล้วถ้าพร้อมแล้วจะรออะไรไปหัวเราะกันให้ท้องแข็งกันเลย คลิปแรกไปดูความน่ารักของน้องหนูน้อยคนนี้กันดีกว่าครับเรียกได้ว่าเป็นหนูน้อยที่ใครๆได้เห็นแล้วก็จะต้องตกหลุมรักกันแทบทุกคนแต่เอาเฮ้ยทำไมต้องเอาสติ๊กเกอร์มาปิดหน้าน้องไว้อย่างนั้นด้วยล่ะแล้วอย่างนี้น้องจะเห็นความน่ารักของน้องคนนี้ได้ยังไงกันล่ะครับเอาออกสิครับเอาออกแบบนั้นล่ะเฮ้ยทีมงานยังไม่เอาสติ๊กเกอร์ออกอีกเหรอทำไมยังมีสติ๊กเกอร์ติดเต็มหน้าน้องเขาอย่างนั้นล่ะครับแต่โอ้ยสติ๊กเกอร์นี่มันดูคุ้นๆดีนะเม็ดเล็กๆสีขาวๆดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเคี้ยวอร่อยด้วยเฮ้ยนี่มันข้าวนี่ครับน้องแล้วมันไปอยู่บนใบหน้าน้องได้อย่างไรหรือนี่จะเป็นการมาร์กหน้าสูตรใหม่แต่ก็ไม่น่าใช่นะ
หนูไปทำอะไรมาคะนี่
คือจังก้ามา
กินข้าวเหรอคะ หิวเหรอคะ <laughs> มิติใหม่ในการกินข้าวใช่ไหมคะ
ดูแล้วน้องเนี่ยน่าจะหิวละมั้งเนี่ย
หีข้าเลละหีข้าเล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 
คลิปต่อมาเรามายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายกันแบบเบาๆกันดีกว่าครับแต่โอ้ยดูแล้วชักจะไม่เบาอย่างที่บอกไว้แล้วล่ะครับเฮ้ยเริ่มแรงเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นเด้งหน้าเด้งหลังโยกซ้ายโยกขวามีหมุนควงซะด้วยเฮ้ยเอวพริ้วเกินไปแล้วนะครับคุณพี่ ไอเสียงเพลงกับคนนำเต้นเนี่ยมันก็บิวซะเหลือเกิน เห็นแล้วก็อยากจะโยกตามด้วยจริงๆล่ะครับแต่ดูจากรอบๆแล้วเนี่ยคุณพี่นี่น่าจะสุดจัดประหลัดบอกมากๆในย่านนี้แล้วล่ะครับอยากทราบจริงๆนะว่าคุณพี่เนี่ยไปเก็บกดมาจากที่ไหนหรือเปล่าไม่อยากจะคิดเลยครับว่าถ้าคุณพี่จัดหนักจัดเต็มแล้วเนี่ยมันจะสุดติ่งกระดิ่งแมวและเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวขูดขนาดไหนเสร็จจากงานนี้แล้วก็อย่าลืมไปหาหมอกระดูกด้วยนะครับเป็นห่วง
ยกย้ายยกย้ายยกย้ายสายสะโพกยกย้ายยกย้ายยกย้ายสายสะโพกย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 ก
มาถึงคลิปสุดท้ายสำหรับใครที่กำลังวางแผนจัดงานแต่งงานแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้กันด้วยนะครับแล้วจะหาว่าผมไม่เตือนไปดูความน่ารักของคู่บ่าวสาวในงานแต่งงานที่ฝ่ายเจ้าสาวกำลังสวมแหวนให้กับฝ่ายเจ้าบ่าวดูแล้วมันก็น่ารักซะจริงๆล่ะครับสมกับเป็นคู่กิ่งทองใบหยกโดนงูฉกยังไม่ตายว้ายบรรยากาศภายในงานก็ดูรื่นเริงทุกคนยิ้มแย้มพ่อแม่ของทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวก็ดูจะแฮปปี้ดีทุกอย่างดูดีไปหมดแต่เฮ้ยนั่นน้องเจ้าบ่าวจะทำอะไรล่ะครับอยู่ดีๆไปไหว้เจ้าสาวก่อนทำไมปกติงานมั่นเนี่ยเขาให้เจ้าสาวไหว้ไม่รู้เหรอฮะอะไรนะอ๋อ จะบอกว่าปกติไหว้ที่บ้านเป็นประจำเลยลืมตัวอย่างนั้นเหรออ้าวโอเคครับพอจะเข้าใจได้ให้อภัยกันได้เป็นลูกผู้ชายมันก็ต้องให้เกียรติผู้หญิง แลมแลมจริงๆ
เมียเราทำไมต้องบ่นทำไมชอบบ่นทำไมต้องบ่น เมียเราทำไมต้องบ่นทำไมชอบบ่นทำไมต้องบ่น
สามีดีเด่นนะคะ
<laughs>
เยี่ยมทำดีแล้ว
แหม
เอาละ
ทำดีทำดี
ทำดี
ยินดีกับเจ้าสาวคนนี้ด้วยที่คุณได้อภิชาตสามีนะครับ <laughs> ยกมือไหว้
คือทำ ปกติทำบ่อยก็เลยลืมตัว
มือไม้อ่อน <laughs> ชินแล้วต้องทำเช่นนี้ปฏิบัติต่อคุณภรรยาดีงาม
ดีนะใช่ไหม
ดีเจริญเจริญ
ชื่นชมค่ะ
แบบนี้ดีใช่ไหม
ค่ะคุณ
อนาคตไกลแน่นอน
เจริญเจริญแน่ทำแบบเนี้ย
<laughs> confirm confirm confirm
confirm โดยคุณศรีภรรยาเรียบร้อย
ยืนยัน ถูกต้องแล้วทำดี
<laughs>
ค่ะ
ทำต่อไปนะ <laughs>
ดีครับ